สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว X-Man Tornado ครับผม รูบิกลูกนี้มาที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ที่ candy speed dot com มาพร้อมกับเฉดเวอร์ชันใหม่ของฉี่ยี่นะครับผม ซึ่งเป็นเฉดที่เริ่มมีตั้งแต่ใน Tornado นั่นแหละครับ การหมุนของเจ้า X-Man Tornado เนี่ยนะครับทำมาได้นุ่มนะครับผม นุ่ม พร้อมกับความคลิกของมันนะครับ แบบมันมันแบบปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับ มันจะมีเสียงคลิกคลิกนะครับ พร้อมกับความนุ่มลื่นนะครับผม แต่ตอนแรกๆที่มันมามันจะแห้งมาก คุณต้องนำไปหล่อลื่น ผมใช้ hair coat ในการหล่อลื่นนะครับผม Corner Cutting ของเจ้า X-Man เนี่ยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็ cut ธรรมดาก็ สี่สิบห้า แบบสบายๆเหมือนกันนะครับผม แต่ยังสู้ จี ที เอส ไม่ได้นะครับ เวลา cut เนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนคลิกคลิกครับ เหมือนมันกลับเข้าสู่ที่ของมันนะครับ คล้ายๆกับพีล่าหรือว่าสคิวบ์ที่เวลาบิดไปมันจะกลับเข้าที่อย่างแน่นอนอย่างนั้นนะครับ Reverse ก็ประมาณเส้นครับ นะครับ นะครับ เรามาต่อกันที่ชิ้นส่วนนะครับ เราเริ่มจาก corner corner นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับ Thunderclap นะครับ ถึงผมไม่มีแต่ผมก็เคยเห็นนะครับว่า Thunderclap หน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ ส่วน Edge ก็มีคล้ายๆชิ้นแบบยุคซินนะครับ ซึ่งมันมีงอกขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม แล้วเวลาเราประกอบกันเนี่ย เห็นไหมครับ มันเห็นช่องว่างของระหว่างตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ช่องช่องว่างอย่างนี้ถือว่าเยอะ ซึ่งนำไปสู่การป๊อปของลูกนี้ครับ แปลว่าลูกนี้ป๊อปได้ครับผม Tornado มีมุมบิดนะครับ มุมของมันสามารถบิดได้อย่างง่ายดาย จากที่ผมเล่นมา ผมโดผมระหว่างเล่นผมได้มุมบิดไปประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ จากที่เล่นมาโดยตลอดนะครับ แต่ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับการปรับแกนของผมตั้งไว้ค่อนข้างหลวมนะครับ มันยังมีมุมบิด ถ้าคุณไม่ได้ตั้งหลวมมาก อาจจะไม่มีทั้งป๊อปและมุมบิดเลยนะครับผม อ่ะ เรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับว่ารูบิกลูกนี้ควรซื้อหรือไม่ควรซื้อครับ โอเคครับ ผมจะแบ่งเป็นสองกรณีนะครับ ถ้าคุณมีเว่ยหลง จี ที เอส อยู่แล้ว คุณไม่ต้องซื้ออันนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ดีกว่าเว่ยหลง จี ที เอส เลยนะครับ จี ที เอส ดีกว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยนะครับ และคุณอยากได้เป็นคอลเลกชันคุณซื้ออันนี้ครับ แต่ถ้าคุณเพิ่มตังค์อีกนิดเดียวนะครับ อีก สี่สิบ บาทคุณจะได้ จี ที เอส ซึ่งคุณก็ต้องเลือกเอาเองครับตรงนี้ แต่โดยรวมแล้วรูบิกลูกนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสมราคานะครับ ก็ดีเยี่ยมเลยนะครับ แต่ปัญหาคือป๊อปอย่างเดียวนั่นแหละครับ นะครับ มีแค่นี้แหละครับ มันมันป๊อปครับผม